ครับสวัสดีครับผม ร้านส้มตำแม่หมูตกครกพ่อหมูตกครกครับผมกับพ่อพ่อกันอีกแล้วเนาะทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกครับผม พ่อหมูมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดครับวันอาทิตย์พ่อลูกหยุดชิวๆเพราะว่าก่อนสิเปิดเทอมเนาะพ่อเด็กๆเอ่อพ่อเด็กๆมานั่งกินข้าวครับอยู่แพร่แพ
ผ่อนเสียงลงลูก
ข้างๆเทศบาลหนองหานครับผมบ่ไกลบ้านครับประมาณสิบยี่สิบโลพ่อหมูก็มานั่งเล่นชิวๆคิดก็เลยคิดไปว่าคิดฮอด
ปิดเสียงปิดเสียง
เอ เอฟ ซี คิดฮอดท่านผู้ชมหลายก็โอ้ สิมาเว้าเลขสรุปสูตรหวยพ่อหมูตกครกอืมกับ เอ่อเลขความฝันเออร้านส้มตำแม่หมูตกครกครับเลขสูตรก็คือว่าแหละครับผมพ่อหมูอาจสิมาทิ้งท้ายครั้งสุดท้ายหรือว่าจะไปต่อหรือพ่อซัมนี่เนาะสำหรับพ่อหมูตกครกแม่หมูตกครกก็ได้เนาะเป็นสูตรคำนวณเอ่อสูตรคำนวณทั้งร้านก็ เฮ็ดออกมาแต่ละเที่ยวครับกับเขาแน่หลุดแน่เนาะถ้าหลุดงวดนี้เนาะผมก็บ่อยากให้ท่านผู้ชมเจ็บคือว่าล่ะท่านผู้ชมหลายคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าอย่าเศร้าเด้อเออพ่อหมูสู้ต่อไปเออลางคนก็บอกเศร้าซะเออให้บ่ถือจักเที่ยพ่อหมูก็พิจารณาตัวเองอยู่พ่อหมูก็บ่ได้เครียดได้โกรธจักเที่ยหรอกครับแต่ว่าในความรู้สึกเนาะบ่อยากให้ท่านผู้ชมผิดหวังต่อพ่อหมูเพราะว่าพ่อหมูก็คือว่าล่ะถ้าไผเจ็บจากพ่อหมูพ่อหมูก็ลิโตนเพิ่นก็ลิโตนกับของคือกัน <laughs> พ่อหมูก็ได้ก็เลยบอกว่าตัวเองว่าถ้าบ่เขางวดนี้พ่อหมูเสร็จ บ่พ่อ เอฟ ซี เจ็บอีกต่อไปสิไปหาเอาสำนักนั่นสำนักนี่หรือมองนั่นมองนี่มาให้ดีกว่าครับผมพ่อหมูจะหยุดแค่นี้หรือจะไปต่อก็อยู่ที่งวดนี้แหละครับผมเอาพ่อหมูก็ยอมรับว่างวดนี้ฝันดีครับฝันหลายสิ่งหลายอย่างเขามาปฏิติดประต่อกันก็ในความฝันเนาะเออก็อย่าว่าแปลกเด้อพอพ่อหมู ทรงผมคือเปลี่ยนไปว่าซั่นเออพ่อหมูตัดเอาเลิกเอาใช่ครับงวดนี้ครับผมงวดอ่ารับเงินรับ ทรัพย์ครับงวดนี้ฮะสำหรับ <laughs> เออไปเปลี่ยนหลังคาใหม่อืมงวดนี้ อาจสิเป็นหนาใหญ่ๆแน่จังหน่อย ใหญ่หนาย่านหรือย่านหนาใหญ่ล่ะครับงวดนี้เออพ่อหมูก็ไปเปลี่ยนมา อ่าตัดเอาเลิกเอาใช่นะครับผมว่าช่วงนี้พ่อหมูอยากออดออดแอดพ่อตัดผมออกแน่ก็สบายขึ้นแน่เอออืม อ่าก็เข้าในสูตรคำนวณเนาะสูตรเออเข้าเรื่องเลยสูตรเลขคำนวณของร้านส้มตำแม่หมูตกโคกนะครับเนาะอ่า เลขเออ เอาเลขวิ่งก่อนเนาะเลขวิ่งกับสิโตเก้าแหละครับท่านผู้ชมเลขวิ่งเนาะวิ่ง ห้า วิ่ง หกครับผม วิ่งห้าวิ่งหกตัวเดิมนะครับวิ่งห้าวิ่งหกน่าจะเป็นตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเนาะวิ่งวิ่งห้ากับหกเหมือนเดิมเนาะอ่าเราจะเป็นเลขบนนะครับบาทในเลขบนเลขบน บนพ่อหมูจะไม่ปิดบังเลยทีนี้บนคือบนเลย สอง ห้าหก สอง ห้าเจ็ด สอง หก สาม ครับผม อ่าเลขบนก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับก็เข้าสูตรเดิมครับผมให้น้อยเน้นเน้นแต่ได้หนักครับผมงวดนี้เนาะก็สิเป็นสอง ห้า หก สอง ห้า เจ็ด สอง หก สามสำหรับบนครับเลขวิ่งสิเป็นห้ากับหกเนาะอ่าพ่อหมูกับฝันดีคือเขาล่ะครับผมแต่ว่า ฝันคักฝันแน่ครับผมอ่าคือเป็นล่องเบิ่งเลขล่างครับบัดนี้ครับเลขล่างก็สิบ่ให้หลาย
หก หก หกอวยหัวขึ้นเป็นเก้าเด้อค่ะคุณผู้ชม
ครับแมนเดี๋ยวเสียให้เบิ่งอยู่ครับผม
เออ ลองเบิ่ง
เอ่อ ล่างนะครับล่างนี่ก็น่าจะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสามครับผม ห้าหนึ่งกับห้าสามครับล่างก็ยังอยู่คือเก่านะครับผมถ้าเลขพ่อหมูเนาะเลขพ่อหมูก็ ฝันเป็นแท่แม่งแท่แม่งอยู่ว่าห้ากับเก้าห้ากับหกมันสิบตัวเดียวกันบ่พ่อหมูกับฝันได้เลขในความฝันแล้วครับแต่ว่า อย่าลืมคิดว่า ห้ากับหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันครับผม ห้า หก เท่ากับ ห้าเก้าครับผมห้าหกเท่ากับห้าเก้าเนาะอ่าสำหรับเลขนี้เนาะครับผม ห้าหกเท่ากับห้าเก้าเนาะกาพิจารณาไว้นะครับว่าถ้าพ่อหมูกับมักคือกันเก่าครับผมอ่าเพราะในความฝันเนาะที่พ่อหมูฝันเนาะที่เว่าให้ท่านผู้ชมฟังฟังในคลิปนั่นแล้วเนาะ ที่พ่อหมูฝัน อ่า ฝันว่า <coughs> เห็นแม่ตะเคียนสิจมน้ำสิตกน้ำตกสิจมน้ำกับกุมารทองเนาะ บัดที่นี่พ่อหมูไปเห็นเพิ่นก็บอกให้ซอยอ่าพ่อหมูก็ซอยเพิ่น พ่อหมูไปถางปลาถางหยังออกหาที่อยู่ให้เพิ่นแล้วแม่ตะเคียนเนาะก็ท่อนใหญ่ประมาณซัมโอมังกรครับเมตรกว่าๆเมตรกว่าๆครับซัมโอมังกรพ่อหมูก็เอาเอาเพิ่นไปไว้เรียบร้อยแล้วพ่อหาหม่องอยู่ให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะสาธุมาก็ได้ ให้ฝันอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าแหละครับผมขนลุกขนพองหัวลุกขนหัวลุกเนาะเออ พ่อหมู ไปพ่อไม่ออกไปวัดเนาะพ่อองค์ประธานองค์ประธานใหญ่เหรอครับผมองค์ประธานใหญ่กับ แม่ออกพระเพิ่นก็สวดน้ำมนต์อยู่ใส่ใส่ขันน้ำมนต์เนาะ มีพระประธานครับพระประธานนั่งองค์ใหญ่เลย แม่ออกนี่มาเขามาเบิ่งว่าสั่นเพิ่นก็ว่ามาว่าสั่นเอาน้ำมนต์นะครับลาดตั้งแต่ข้อพระประธานลงมาครับ จากพระประธานลงมาเนาะอ่าพ่อหมูสิวาดพระประธานให้ครับผม อืม <laughs> พ่อหมูก็วาดพระประธานคือเก่าแหละครับผม ครับ องค์ประธานครับสิเป็นลักษณะนี้เนาะอ่าเบิ่งจากหน้าอกเพิ่นเนาะจากหน้าอกครับเพิ่นหน้าอกเพิ่นช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้กับช่วงช่วงหนึ่งช่วงสอง ของพระประธานครับสิเป็นเลข น้ำมุนไหลผ่านลงไปแดงจึงคืงครับผมแดงจึงคืง จากช่องแรกเลยครับจากพระประธานเพิ่นจะเป็นตัวนี้ครับ ช่วงแรกเลยครับช่วงหน้าอกลงมาครับจากข้อลงมาช่วงแรกสองสี่เก้าครับผมพ่อหมูกับคนลุกว่าวไปพ่อหมูฝันคักฝันเนี่ยพ่อเลื่อยซ่องสองลงมาครับเป็นเลขตัวนี้เลยครับผม ครับ ที่เห็นในองค์พระประธานฝันคักฝันเนี่ยครับผมสองสี่เก้ากับเก้าเก้าครับผมพ่อหมูกับบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนาะแต่ว่าพ่อเลขสูตรของพ่อหมูก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผมมาคือเก่าแต่ว่า คิดว่าเก้าเก้าเก้าสี่ คือห้าเก้า เก้าห้าห้าหกหกห้า เก้าสิมาพร้อมบ่ครับพ่อหมูก็บ่รู้นะเลขมีแค่นี้ครับผมพ่อหมูให้งวดนี้ ลองกินเบิ่งว่า <laughs> พอ พี่หมูว่าความกิน
ของกินมาแล้ว
อ่าของกินมากครับผมอ่าของของ ของกินมากครับผมพ่อหมูก็เลยหลงปากว่ามากินเบิงมาสั่นครับผมโอ้ยพี่หมูมาครับผม
ลองกิน <laughs> มาเด้อคุณผู้ชมมากินข้าว
อ่าท่านผู้ชมครับมากินของกันเด้อกำลังมาครับผมท่านผู้ชมเนาะอ่าพ่อหมูก็สิเดี๋ยวพ่อหมูอันบรรยายไปเรื่อยเนาะอ่า
อะลูกอะ
เอฟ ซี ก็เบิงแนวกินน้ำลายไหลครับมีแต่แนวเป็นตาแซ่บมากินประจำครับอยู่นี่ครับผมอ่าอร่อยราคาก็ถูกครับราคาย่อมเยาครับเชิญแวะได้ครับที่เทศบาล หนองหานครับข้างๆครับหนองครับ เอาฟังต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะเข้าเรื่องต่อ
อืม เอาเรื่องต่อเลยก็อ่าลักษณะนี่ครับพ่อหมูกับฝัน ดีครับจน ฝันมือต่อมากับฝันดีให้เขาครับได้ปลาได้หยังหลายให้เขาแหละครับผมเออ พ่อหมูกะการันตีได้เนาะ เลขวิ่งพ่อหมู อาจสิอยู่คงทีแต่ว่าก็อย่าถิ่มเก้าครับผม ห้าหกเก้า เก้าหกห้าหรือสิเล่นลักษณะนี้ก็ได้ครับผมก็บ่ได้หลายตัวครับก็ให้เล่นคือเก่าแหละครับเลขของพ่อหมูแต่ในความเป็นจริงคือมาสิมา ให้เล่นได้สามตัวเลยครับผม ครับให้จับเอาไปเล่นสิก็ได้ครับผมวิ่งนะครับ เอาเป็นสามตัวได้ครับห้าเก้าหกครับวิ่งได้เลยห้าเก้าหกหรือจะจับสามตัวห้าหกเก้า ห้าเก้าหก หกเก้าห้าได้ครับผมสำหรับร้านส้มตำแม่หมูตกครกครับผมอ่าเลขก็มีซ้ำนี่ครับผมเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและก็รับซื้อครับผมบ่แม่นว่าพ่อหมูบังคับให้ซื้อคือพ่อหมูเอ่อเฮ็ดออกไปอยากให้ซื้อทุกคนให้เบิ่งเป็นแนวทางครับผมบ่แม่นว่าซื้อหลายๆนำพ่อหมูเวลาบ่ถือมาบ่อยากให้ เจ็บครับบ่อยากให้นี่พ่อหมูก็ให้เล่นน้อยๆ
ศูนย์เถอะ
พ่อหมูแต่ว่าพ่อหมูวันนี้พ่อ
เดี๋ยวเราเรา เราเราอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อหมูอัดเต็มที่เต็มที่การผม อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายสำหรับร้านส้มตำแม่หมูตกครบสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะแต่ว่าอ่าสิหาสำนักอื่นมาถ้าบ่เข้างวดนี้แต่ว่าพ่อหมูการันตีว่าถ้าเข้างวดนี้พ่อหมูจะอยู่ต่อไปถ้าบ่เข้างวดนี้พ่อหมูก็กราบขออภัยอ่า เอฟ ซี ทุกคนอ่าท่านผู้ชมทุกคนพ่อหมูก็เฮ็ดได้เต็มที่ซ้ำนี้อ่าพ่อหมูเฮ็ดออกมาได้ สุดความสามารถพ่อหมูอยากให้ถือทุกคนบ่อยากให้พลาดจักคนแม้แต่พ่อหมูนั่งอยู่นี่พ่อหมูก็อยากรวยคือกันก็อยากผู้ชมรวยเอ่อไปพร้อมกับพ่อหมูแม่หมูเนาะเอ่อร้านส้มตำก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร้านส้มตำแม่หมูตกครกพ่อหมูตกครกนะครับผมก็อยากให้ท่านผู้ชมขึ้นฮอดพ่อหมูคือพ่อหมูขึ้นฮอดท่านผู้ชมตลอดนี่แหละครับผมก็กราบสวัสดีอยากให้ท่านผู้ชมถูกหวยและบัวสุขภาพแข็งแรงอ่าอยู่ดีมีแห้ง อ่านอนตื่นขึ้นมาให้รวยสุขภาพรวยสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพร่างกาย ทุกคนเด้อสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อหมูตกครกแม่หมูตกครกครับผม
แม่กดให้แหน่